สวัสดีครับพวกเราออสก็กลับมาอีกครั้งกับคลิป Battle Vanguard นะครับเอามต่อมือต่อมือก็จะเป็นของใหม่ Shadow กับ Dark นะครับ ก็จะเป็นมอเดตกับชื่ออะไรนะ
อ่า
เปิดแป๊บ
มูฟาสมูฟาสมูฟาส
บูฟ้าเหรอ
เดี๋ยวชื่อเต็มให้จักรพรรดิจักรพรรดิมันรวมตาผู้ลึกมูฟาโด้
เย ตึง
ตึง
Dark จะเป็น Protect นะครับ ส่วน Shadow จะเป็น Force Force หนึ่ง Force สองดูอีกทีตามการ์ตูนหรือเปล่าการ์ตูนจะฟอร์สองเฮ้ย โอเค เริ่มเลย
เริ่มเลย
เป็นสอง
เปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนสอง
แล้วต่อหน้ากล้องมือกูดีจัดไง
จริงเปล่าวะ
จริง
แต่พอตอนหน้ากล้อง
สกูหนึ่งสองสาม
คลิปหน้าเจอมูลากูแค่นั้นแหละ
กูเลยจะบอกว่าตอนหน้ากล้องคือมือเน่า
คลิปหน้าเจอมูลากู
เออเออเออ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในร้าน
เอาเลย
โอเค จั่วไลท์จั่วผ่านแล้ว
เฮ้ยจบอะไรด้วย เข้าเลยจั่ว
มัสคาเลตแห่งความว่างเปล่า เอ้ยความไม่จีรัง
ไรจั่วอะไรไม่จีรัง
อะไร จังดี
แปดพัน
อองลีกูอีกแล้ว
ก็ไม่เป็นเก้าพัน
ติ๊กตอกกันดิ ไลท์มัสคาเลตสกิลมัสคาเลตเปิดเจ็ดใบ หยิบบัสเตอร์ดาร์กหรือมอเด t แฟนทอมไม่มี
แล้วเกิดจีบได้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ถ้าเกิดหยิบได้มันจะกินเรียงการหนึ่งตัว แต่ถ้าไม่มีให้กินก็ไม่ต้องกิน
เฮ้ยถ้างี้เกิดไลฟ์แบนก็ฟรีเลยดิ
แน่นอน
เซโด
อืมแต่หยิบไม่ได้ไง
เอ้า
ไม่มี ความจั่วบวกห้าพัน
อุตส่าห์ขายของให้
หมื่นสเอ้ยหมื่นก่อน
เข้ามาดิ
หมื่นสามแวน
ไลฟ์หนึ่งอะวัดใจไป
บัสเตอร์ดาร์กไง
เข้าเดินจั่วไรเลยไง มีแค่นี้
มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้พอ
โอเค
จัดไป อันนี้แปดพันตีแวน แต่เมื่อตี ถ้าเกิดมันตี unit เกรดสองหรือสูงกว่า มันจะ soul charge หนึ่งแล้วบวกห้าพันจะเป็นหมื่นสามเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะหมื่นสามหมื่นสาม
ไม่กันกิวพลัง
เว้ย อันนี้เก้าพันไม่เข้าแล้ว แต่มันบอกว่าตีถ้าอยู่ช่อง van soul charge สองแล้วจาก
มิด
soul ห้าขึ้นจะบวก
มิด
ห้าพัน
บวกห้าพันเหรอ
หมื่นสี่ไม่มีครับ
ไลหนึ่ง
ได้หนึ่งนะ
ไลหนึ่ง
เอาไปสิไม่มีหยอกหยอกหยอก
เฮ้ยอะไรอะตัวอะไรอะไลร่างอวตารของฉัน Mordred Phantom
เฮ้ยเฮ้ย
เอาฟอนวัน ไม่ฟอนฟอนทูไกเฮียอะไรดูการ์ตูนไม่ได้ดูการ์ตูน
แล้วไปฟอร์มเป็นไดจิอ่ะ
อะไรนะ
เอาไปฟอร์มเป็นไดจิอ่ะ
ต้องฟอนเลนก็ได้
เฮ้ย
เคเคคอบัสเตอร์ดาร์สกิลของโมเดลทำงาน ถ้าเห็นบัสเตอร์ดาร์คอลงช่อง rear guard จะได้หนึ่ง gift
เฮ้ย โคตรโกง
แต่ต้องเป็น gift เดียวกันกับที่วางตอนแรกนะ โอเค Mordred Phantom โจมตีใส่ Vanguard
อันนี้ไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้า
สามโอเคสองได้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 เฮ้ยเงียบกริบเงียบกริบ
รอรับ trig กันดิ สองได้ เฮ้ย ทำอะไรได้อีกอ่ะ
ถ้าอยู่ van ถ้ามันโดนอะไรทับถ้ามันอยู่ช่องไหนก็ได้ ขอแค่มันโดนอะไรทับ มันจะ soul charge สองถ้า soul charge ติด trig จะได้จั่ว
ตี van สามหมื่น
เฮ้ยเข้ามาเถอะพลัง van
ผ่านผ่านแล้ว
เอาเลย van จั่วแต่ตาผมไง
ตาผมเหรอ
ลาผมไง
ตราผมได้เหรอ
มันเจอ Shadow Force protect หนึ่ง protect สองอยู่วะยึดแป๊บ ride เอา protect ก่อน
โปรเทคอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
โปรเทคอะไรเหรอ
protect หนึ่งแล้วกัน
เอ้ย ไม่ให้
โอ้ย
ปกติเล่นโปรเทคสองไม่ใช่เหรอ
โอ้ย ปกติตอนไหนวะ มีปกติเขาด้วยเหรอ
มีดิ
skill van คว่ำหนึ่ง skill Vanguard บอกว่า counter blast หนึ่ง เลือกการ์ดจาก deck ไม่เกินสามใบที่มีชื่อเหมือนกัน เลือกออกมาก่อนแป๊บหนึ่ง เลือกสามใบที่มีชื่อเหมือนกัน เลือกมูฟาสมูฟาสฟาสแปดไม่เอา
มือขวา
เลือกใบนี้สามใบ
เก่งจัง
เก่งอยู่แล้ว
มันจะเอาเข้าโซนดื้อๆเลยเหรอ
ก้าวร้าวเดี๋ยวบอกเทคให้นะครับ
แล้วเปิดบล็อกฟรี
skill มันบอกว่า counter blast หนึ่งเลือกการ์ดจาก deck ที่มีชื่อเหมือนกันไม่เกินสามใบ แสดงออกมาก่อน จากนั้นถ้าเกิดใบที่แสดงมีการ์ดเหมือนกันอยู่ในก่อนใน soul มันจะเอาหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วที่เหลือเอาเข้า soul
โอเค
โอ้โหหมดปัญหา Dark ที่ว่าต้องชาร์จติด trigger
เย
แน่นอนอยู่แล้ว
้ตึงเวอร์
อะไรอ่ะ
เก่งเกินมุยมุย
อะไรอ่ะ
มุยมุย
skill ตัวนี้จากที่เพิ่งเอา search มา counter blast หนึ่งเอามาเข้า soul เปิดเจ็ดแสดงเกรดสามไม่เกินสองใบจากที่เปิด มีหนึ่งสองสามจากนั้นถ้าเกิดมันแสดงเกรดสามสองใบมันจะเอาหนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบขึ้นมือ
ได้เลยได้เลย
แค่นี้แหละหมดละ
โอเค
การตี skill van บอกว่าอีก skill หนึ่งถ้ามันมีการ์ดเกรดสามใน soul สองใบ มีครบละมันจะ
ได้บอกแค่นี้หมดแล้วไง
เอ้าลืม
เอาโอเค
โอเคตี
ไม่ว่ากัน
van กูกูลืมไงนะ
เพลงทำอะไรได้นะ
เมื่อตี skill บอกว่าถ้ามีเกรดสามใน soul สองใบหรือมากกว่า จะยิง rear guard ของเราหรือของคู่แข่งได้หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง counter dark
ใครเลือกอ่ะ
เราเลือก
โอ้โห
ใช่ปะวะ
โกง
ใช่ปะวะ
โกงมาก
มัน retire rear guard กูได้กูต้องเลือกได้ดิ
โอเค
สี่ยี retire ตัวนี้ จากนั้นมันจะบวกพลังหนึ่งหมื่นมันจะบวกพลังกับคีตามตัวที่ยิงถ้าอ่าตัวเนี้ยมันจะมีพลังหนึ่งหมื่นกับคีพื้นฐานหนึ่งก็เท่ากับว่ามันจะบวกหมื่นกับบวกคีหนึ่งเป็นยี่สองสองคี
เฮ้ย เก่ง
แน่นอน
ไม่กัน
สองคีเลยนะ
ไม่กัน
วินได้ไม่มีไม่มี
เฮ้ย มาดัก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอากลับเหลือหนึ่งใบสินะ
อื้อหือ
แปดพันตี van ตี unit เกรดสองสูงกว่า soul charge บวกห้าพันเป็นสิบสาม
ร้องแล้วกูร้องแล้ว
ก็กลับเหลือหนึ่งใบสินะจบเธอแล้ว
หมื่นห้า เทิร์นจั่ว โอ้โหกูเล่นไม่ถูกเลย
เป็นไรหรอ
ไม่กี่ใบอะ
สองสี่หกแปดสิบ
กูเปลี่ยนท่าเลยละกัน
เฮ้ย
ไล
ใครเนี่ย
เดนเจรัสดราก้อน สกิลเมื่อลงสนามโซบะสองใบ เอ้ยโซบะหนึ่งใบ
ต้องลงแวนด้วย
ก็ลงแหวน
ลงแวนด้วยใช่มันเหมาะลงสนามไงเขาลงเรียอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ โอเคหยิบเกียร์สองจากหลุมขึ้นมือ
เออ เฮ้ย
หยิบคนนี้ จากนั้นลงเปิดเจ็ด อะไรเนี่ย
เจอด้วย
เจอด้วย แต่ไม่เจอปลาดากันอยู่แดนหมดแล้ว กัด กัดคนนี้แล้วกันเฮ้ยลงฝั่งนี้ ขออนุญาตโกง
ได้ครับ
ได้ขึ้นไปเลย
โกงด้วยเดี๋ยวตาหน้าพี่โกงกลับ
แน่นอนโอ๊ยทำไมทำแบบนี้พอความหนึ่งจั่วบวกห้าพันได้อยู่มั้งได้อยู่มั้ง
ได้ดี
ตีข้างหมื่น
อุ้ย มันซนไอหมอนี่มันเล่นซน
ซน ซนซนเกียร์
ซนจ้าให้ห้าพันแล้วกันหมื่นสาม
อย่านะสามหมื่นตีข้างนะ ซ้ำนะกูซ้ำนะสามหมื่นสามด้วย เอ้ย ไม่ต้องตีแวนสามหมื่น
มันก็แค่เรียมันก็แค่เรียกการที่มีบวกพลัง
สามหมื่นนะสามหมื่น
มันจะอะไรขนาดนั้นวะ
โปรเทคเปล่า
เอาไปเถอะ
ตีสวัสดแค่สามมันบอกว่าเมื่อโจมตีสามารถโซถ้ามีกิฟต์สามใบ สามารถสวัสดแค่สามแล้วก็บวกหมื่นบวกคีห้ามเซนติเนล
โอ้วอเตอร์ฟอลเนี่ย เอามาดิ
แน่นอน สองคีนะ
เอามาเลย
first check
ต้องมาแดมมา ดิ
second check อุ้ย อะไรอะ
มีอุ้ย พลังวันจั่ว
ผ่านแล้ว
แล้วประเด็นจะตกแดมได้ยังไงเขาเดินจั่ว
แล้วประเด็นคือใช้ของเล่นไง
จริงดิ
อืม นี่ไง สัตว์
อ๋อไลท์โปรเทคเฮ้ย เดี๋ยวมันกี่ใบอะ
เป็นล้าน
เป็นล้านเลยเหรอ
สิบใบครับ
สิบใบนะสิบใบนะ
สิบใบครับ
ไอ้พลังแป๊บนึงนะแป๊บนึง
โอเคครับโอเคครับโอเคนะ
ก็คือแบบหนูไม่โอ
ได้โอด้วยเหรอ
หนูไม่โอ หนูจะปิด
เย็ดโนไลฟ์คิง
ไลท์โลไลท์คิง โปรเทควันโซชาร์จหนึ่งเมื่อลงแวน จากนั้นบวกสองพันตามโซสองสี่หกแปดไอ้เจ็ดเจ็ดบวกสามสิบบวกสามสิบสามเป็นแบบเป็นแวนบวกยี่หก
ได้เลย
นั่นเลย
เอาเลยเริ่มเลย
กินเลยคอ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 เค้กเค้กคอ
กูเพิ่งมาแล้ว
กระโดดตมมง
ไอ้
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งขอคิดก่อน
กูติดอยู่พัน กูติดกูติดอยู่พันท้าย
อันนี้คอไว้นี่
ตั้งชั่วโมงนึงแล้วก็ติดอยู่ตรง
แล้วคอนี่ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บ
รูเรียนอีกชั่วโมงนึง
แล้วก็คอนี่เสร็จ ขอคิดแป๊บนึงนะ
เหมือนไอ้นั่นเลยนะ
ปึ๊บ
ไอ้
นะแดมความสาม
ในเพลงอะเป็นมิติที่สี่เลย
ในคลิปคิดในคลิปกูคิดได้ใช่ไหมเนี่ย
คิดได้ดิแต่กูตัดให้
จัดไป
เอสเอสพีนี่มันได้เลย
นี้บิด
ได้ได้สามทุกอันเลย
ความหนึ่งเจ็ด
ได้
ได้ บิดบิดอันนี้บิด เอาการ์ดจากถ้าอ่าเป็นแอคเธอละหนึ่งครั้งแต่ไม่ได้บอกชื่อตัวเอง มันจะบิดตัวเองจะเอาการ์ดจากดอกหรือว่าจาก dam ก็ได้หนึ่งใบเข้า soul เลือกจาก dam เอาเข้า soul จากนั้นถ้าเกิดเลือกการ์ดจาก dam เข้า soul เราจะเอาหนึ่งใบจาก soul จาก top ไปแปะ Phantom ไอ้เหี้ยผิดแผนเอาละครับทิ้งไว้นี้นอน
ปวดเที่ย เที่ยเขา ไอ้เหี้ย
เอาการ์ดจากดอกจาก dam ก็ได้เข้า soul เอาจาก dam เหมือนเดิมแปะเข้าจากความ
เออคิวนะนะ
ฉันท้อนะ และประเด็นคืออะไร
มันอยู่ในไหนอะ
กดเทคไม่ได้ไง
ทำไม
ไม่
กดเทคไม่ได้ไง
ไม่ไม่
เรียนสงสาร
คือแบบแทนที่มันจะอยู่ใน deck ดีๆ ไม่อยู่มาอยู่ใน dam ผิดแผนเลยทีนี้ เอาไงดีวะเนี่ย
ไม่อยากไอ้เหี้ยจะเอาไปไหน
หลุมแรกตีกี่คีย์ดีกว่า
หลุมแรกคีย์เดียวอะเด
ปล่อยเลย
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ยังเหรอ ยังไม่ตีเหรอ
ใจเย็น ยังไม่ตียังไม่ตีขอคิดแป๊บ dam มันเหลือหนึ่งจริงๆเมื่อกี้
อ่า
dam มันเหลือสองกูเล่นได้นานละเล่นสับเข้าไปหน่อยว่ะ
เหนื่อยกับสปีดไอ้เหี้ยง่วง
คอ มา battle
โอเค
โอ้โหสับเข้าตีเดียวชีวิตเปลี่ยนหมื่นสองตีข้าง
เอาไปเลย
VR ออก VR ออกแล้วหนึ่งใบ
หมื่นสามตี van soul charge หนึ่ง
หมื่นสามเลยเหรอ
ชาลา
ห้าพัน เฮ้ยเอาคนนี้ดีกว่า
อันนี้ เมื่อกี้บอกไปหมื่นสองหมื่นหกสองหมื่นหกสามหมื่นแปดการแน่น
ไอ้ที่ออกแล้ว
ทีเดียวทีเดียว
ไม่ป้องกัน
เฮ้ย กี่ dam อ่ะสาม dam หมอ
สามแดมมาดิ
twin drive first check critical trigger
VR
เฮ้ย
คี van พลัง van
เหลือ VR Shadow กับ
เอ้ยไม่มี
เกือบ
ยอกยอก
เกือบเกือบ
VR ไม่ออก
counter blast หนึ่งดูด rear สามใบ skill โนแลคิงบอกว่า เมื่อมันตีจบการต่อสู้คว่ำหนึ่งดูด rear สามใบนะ แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องมี soul สิบสามก่อนแต่เป็น first ละดูด rear สามใบ
ไอ้เหี้ยนี่คือสิ่งที่พวกเรารอไง
ยัดมือหนึ่งใบ ยัดเป็นตัวนี้
โคเด็ก
อ่ะฮะให้กูเก็บไว้ก่อนก็ได้แต่จริงๆ protect ก็ดีนะ อ่ะมันยัด protect ก็ได้ยัดอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดยัด protect มันจะแปะตัวนี้
ฮาร์โมนิกออกแล้วเหรอ VR ไม่ออกมั้ง
มันจะเอาการ์ดหนึ่งใบจาก soul มา ride ทับ ride เป็นคนนี้
เก่งเกิน
ขวาแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้มือนะ โอเค แล้วตัวที่ ride มาจะบวกคีย์หนึ่งหมื่นสองสองคีย์
บอกรู้แต่มัน
skill มาตี
กดยิงเปล่า
อ่าเหมือนเดิมมีเกรดสามใน
หยิบมามันแม่
soul ยิง บวกห้าพันบวกคีย์เป็นหมื่นเจ็ดสามคีย์
หยิบแม่มากูลืมกดเอ็กเ VR ออกแล้ว
เชีย หมื่นเจ็ดอะ หมื่นเจ็ดฮะ
ไอ้ใจด้วยนะ
ตีอะไรผิดไปไหมเนี่ยหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดเหรอ
หมื่นเจ็ดสามคีย์
สองสามเจ็ดสองเจ็ดสองได้
สองได้สองได้นะ
สองได้
สองได้นะสองได้นะ
สองได้ สองได้เอาได้แรกออกก่อนเฮ้ย
เอาเป็นได้ ต่อพลังมึงพูดอะไรนะ
อะไรอ่ะ
มึงพูดอะไรนะ
อย่าบอกนะ
โอ้
โอ้ยเกือบเสียว
เฮ้ยทำทำไมเนี่ยผ่าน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 
ผ่านไหม เทิร์นจัว
โอ้แทนที่จะได้
เฮ้ยไลท์ Mordred Phantom
ธุรกิจแบบเท่ๆ เราเล่นไฟไฟไง
คอเลส
เฮ้ย ออกวะเฮ้ยเหี้ย XVR ออกไอ้เหี้ยสวย
อะไรเบียร์ออกหันมาคว่ำเลย
ก็คือตอนนี้หลังกล้องก็จะเปิดบล็อกกันอยู่
ความจั่ว
โอ้ยเหี้ยมันจุกเชื่อมโคตรดีแต่ XVR ออกจะดีใจกว่านี้อีก
เฮ้ย
ขายไหม
ขายไหม
ไม่ขาย
ยาโซซูเปอร์เรียคอวัสเตอร์ดาร์กจากหลุม
นี่คือคอแวน
เออ
ขอให้แวนใช่ไหมขอให้แวนใช่ไหม
ได้
ไม่ไม่เมื่อกี้พอให้เลียมีแวนอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ได้
คิดอยู่อันนี้ฟอสอะไรดี
ไอ้เหี้ยแล้วชาโดสองใบคืออะไรวะ
ได้ ได้ได้หมา
เมื่อกี่ใบ
มือมี
เออจะทำ
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดรวม protect
สิบเอ็ด
ชาโด
สิบเอ็ดงั้น ขอทางนี้ดีกว่า
ดันเลย
งั้นฟอนเรียทางนี้เลยนะ
ด้านรอ
เออ แล้วก็ SP แยกแยก
คอ
SP
แล้วก็คอ
แยกแยก SP เลย
เฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะ
เรียงโซไงเรียงโซ
QR QR
เล่นโซทำไมอ่ะ
เออเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
สองหมื่นตีแวนเอ้ย เดี๋ยว ไม่คู
แยกแยกแยก SP ได้ไปแยก
เฮ้ยไอ้นี่ใครเนี่ย
อันนี้ใครอ่ะ
ไอ้นี่ใครเนี่ย
สองหมื่นตีแวน
กูหันขึ้นมาแล้วกูเจอตัวอะไรไม่รู้ ไอ้หมื่นอ่าการห้าพัน
มันแบบโอ้ยมาได้สามใบละ
แต่ skill ตัวนี้บอกว่าถ้าใน soul มีการ์ดเจ็ดใบหรือมากกว่า จะเป็น con ถ้าอยู่ช่องการ์ดหรือช่อง
ขาด SP สาม
rear มันจะบวกตีห้าพันบวกชิวห้าพันเป็นการ์ดหนึ่งหมื่น
ได้เลย
นั่นเลย
สองหมื่นสาม skill Mordred Phantom ทำงานคว่ำหนึ่ง
แยก SP เลยก็ได้
ถ้า Vanguard อยู่ฝ่ายมีเกรดสาม
SP
stand Blast Dark ทั้งสนามและบวกหนึ่งหมื่น
เฮ้ย PG ทิ้ง PG ครับ
เฮ้ย
เว้ย
ไม่จำเป็นแล้วหรอก
ก็
โมซี่อยากจะสองชั้น
ก็นะ
first check คี
เว้ย
ออบาดาร์ก
วัด
เว้ย
ต่อ
ไม่เอา
โอเค
คีบาดาร์กพลังข้างนี้
โอเค
second check คอ ไม่ได้เหรอโจมตีใส่
ได้
Vanguard
ครั้งนี้เท่าไหร่ อยากรู้พลังจัง
อันนี้หมื่นสามสองสามสามสามสี่สามสี่แปด
เออคิว
ห้าแปดถ้ากดเทคจะเป็นหกแปด
อีกข้างหนึ่ง หกแปดเลยเหรอ
ทางนี้หมื่นห้าสองห้าสามห้าสองคิ
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย ทองว่ะ
PG
ทองว่ะ
แป๊บนึงนะขอคิดก่อนอย่าเพิ่ง
ทองว่ะ
บวกห้าพัน
อันนี้ PG ทิ้ง อันนี้เท่าไหร่นะหกแปด
เฮ้ยเอวว่ะ
หกแปด
ถ้ากดเทคแล้วจะอะไร
เอวว่ะ
ถ้ากดเทคเป็นหกแปด
ได้แล้วดีๆด้วยไอ้สัส
สี่สาม สี่สามห้าสามหกสามโอ้มันต้องการอย่างนี้จริงเหรอเนี่ย เอาดี อันนี้ PG ก่อน
หมดมือหมดมือ
ไอ้เหี้ยทองสีทองออกง่ายจังเลยครับสีทองได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมือกี่ใบ
มือแต่
มือกี่ใบ
มือเจ็ด
PG ทิ้งปรมาจารย์เลยครับ
สี่สามสี่
ตี
กดเทคเปล่า
ไม่มีเกรดสามฮาโซบะเกรดสาม
ไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้กับ
หกแปดใช่ไหม
ใช่
สี่สามคีบวกหมื่นห้าสามคีบวกหมื่นหกสามเจ็ดสาม
ปิ้นไทยอ่ะไอ้เหี้ยขยะมากเลยอ่ะ เหี้ยถูก
เฮ้ย กาดพอได้ไงอะเหลือมือใบหนึ่ง
เอ้ย
ถูก
แน่นอน
ผ่านแล้ว
คิวซีเลย
เขาเดินจั่ว
เมื่อกี้กิฟกิฟไม่มี
ตีมือแตกเลย
จั่ว
ไม่ทันเหรอ
คอ skill ใบนี้บอกว่าเมื่อมันลงมา
โอเค
ถ้าเกิดการ์ดใน soul มีชื่อเหมือนกันสามชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุด เวลาคู่แข่งจะการ์ดจนจบ turn นี้คู่แข่งต้องการ์ดการ์ดบนมือสามใบเท่านั้นถึง
ออกแล้วอ่ะโคไม่ออก
เย็ดแค่ตึงเวอร์ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
จะการ์ดได้ แน่นอน หมื่นสองตี van skill ว่าตี retire บัดดาร์
ก็
แล้วก็บวกพลัง
คุณเลด เรียกว่าเลดเอาวินเลย
ตามตัวที่ยิงแล้วก็บวกคีตามที่ยิง ก็จะเป็นบวกหมื่นบวกคีสองหมื่น
ขอสามใบนี่คือแค่แวนหรือตัวมันด้วย
ทุกการโจมตีเลยใช่ต้องการจบเลย
ทุกการโจมตีเลย สุดยอด
สองหมื่นสองสองคีขอการ์ดสามใบตลอด
เพื่อนว่าเพื่อนว่า
อะไร เชล
ถ้าไม่ได้อะไร
จริงๆมัน
ข้าง
กูก็
มันเล่นกับ
นี้เท่าไหร่
ตายสิบสี่ปกติเลย
ไอ้นี่ เอเลียสายไปเลย มันไม่ได้
สิบสี่
ใช่ใช่
เล่นกับซิลเวอร์แล้ว
นี่พีจีทิ้ง
อ่าแล้วก็ปล่อยสองใบ
มันก็ไปเล่น แต่ก็ยังไม่ค่อยเก่งหรอกเดี๋ยวมันรอวี
ทวินได้นะ รอ trigger จั่วหนึ่งพลังข้าง second check ไม่มี trigger จะเป็นยี่สี่ของการครับผ่านเลย
Stand ถ้าจบไม่ได้บัสเตอร์ดาร์คชักโก้ดอ
มันทำไมวะ
เลด
จบไม่ได้แล้วมันทำไมวะ มีเกียร์สามมันเนี่ยโอ้ไม่มีไม่มี เสียวอยู่
จั่วไม่ได้ก็แค่ดอก
ก็แค่จั่วไง
มือกี่ใบ
สามใบสามใบ
การจั่วครั้งนี้จะเป็นการจั่วครั้งสุดท้ายความรอ
เฮ้ย เฮ้ย
มาสเทอร์เลต
เฮ้ย ขอแดมหมด
สี่ห้าหกเจ็ด
เออ เรามาเด็ก
ไม่เจอ
ไม่มี
ถ้ามึงเจออีกกูด่าละไอ้เหี้ยอยู่ในหลุมสองใบอยู่ในแดมสองใบ เกมร้อนนะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสี่ยง
เออเอฟซีแยกเอฟซีด้วย
โอเค
โอเค
เอฟซีออก
โอ้ยเหี้ยไม่ไม่ต่างกันไอ้เหี้ยออกก็ได้
โอเค ยังไงกูก็ตายอยู่ดีเพื่อนไม่ต้องห่วง
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามแป๊บนึงนะ ออกมาหนึ่ง
มือเหลือใบเดียว แดมหมด อันนี้กันได้ปกติ
สองหมื่นสามอันนี้สองแปดใช่ไหม
ไม่ใช่ ใช่ ใช่
มันยังไงสิ
ไม่ใช่ ใช่ก็ได้
ไม่ป้องกัน
เอาดีเอ็นอะไรก็ได้
จบไปตรงนี้เลยนะ อิบุกิ
มีให้เลย
ไม่ใช่อิบุกิ ชื่ออะไรนะเฮ
ปล่อยมา
เทสเซ่
สึ
หน้ากล่อง
เอส
ได้แล้วเฮ้ยโอ้ย
อิบุกินะ เฮ้ยเดี๋ยวมันออกมาสี่ใบแล้วเหรอโกงกูปะเนี่ย
ยังอันนี้อันนี้สอง อันนี้หนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเดี๋ยวฝากให้โจ
First check Buster Dark Second check Heal Trigger พลังข้างนี้
ฮิวได้
เลือก XVR
เฮ้ยก็ฮิวได้สินะ
แปดใบอ่ะ
แต่กูไม่ได้ฮิวไง
XVR แยก
นั่นแหละงานปัญหา
โจมตีใส่ Vanguard สามแปด
เอาไปเลยสี่ใบแล้วกัน
อันนี้ไม่ห้าม PG ใช่ป่ะ นับฮิวแป๊บ
ปรากฏว่าสุดท้ายเป็นสกิลสาม
ไม่ได้ใช้อะไร
แดนแดนแดน
กูร้องเลยนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเกมไม่ลุ้น เดี๋ยวเกมไม่ลุ้น
เกมไม่ลุ้นเหรอ
ไม่ได้เอาการดำมา
PG กาด
ไอ้เหี้ย
โจมตีใส่ Vanguard
ไม่ป้องกัน
เฮ้ย
damage check
บริจาคเลยกูบอก
heal trigger
ถอดทองเปล่า
เหลืองเหลือง
เหลืองอยู่ เหลืองอยู่ เหลืองอยู่นี่แปลว่าดำ ตาย
GG โอเคครับ
ครับ
ก็จบไปแล้วกับคลิป battle
ถามว่าทำไมเอามาทำที่อะไร
อ่า Mordred Phantom
ของ
เอาไป
กับ อ่า ชื่ออะไรนะ จอมมารที่อะไรทุกอย่าง
ใช่ระหว่าง
อ้าวไม่ใช่นันจรัตดากอนเหรอ
ระหว่าง VCP 0 6ของทั้งสองทั้งสองแคนที่เติมมาแล้วนะครับ
ก็จะประมาณนี้สำหรับ decklist ก็เดี๋ยวรอรีวิวกันอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าบอกว่ากูไม่ถ่าย
เกินปุยมุย
ส่วนถ้าเกิดอยากได้ของเติม 06 อย่างพวกเรานะครับ สามารถมาซื้อได้ที่
ร้านการเจโรพีนะครับก็อยู่แถวประชาอุทิศ 119 นะครับ
อ่า ใช่ ครับผม
ถึง 121 ประมาณนั้น
แล้วก็ในคลิปถ้ามีอะไรพูดเกินเลยไปก็ต้องขอกราบอภัยนะครับ ก็เล่นเพื่อความสนุกสนานเนาะ
ใช่
เออ
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ทุกคน ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผมอ่ะแล้วก็ถ้าเกิด
เอ้า
เรามีอะไรเล่นผิดพลาดไง
อะไรเหรอ
ก็บอกเขาไว้ว่าถ้าเกิดเล่นอะไรผิดพลาดหรือว่าดูแบบไม่เหมาะสมก็สามารถบอกได้ใช่ไหม
อ๋อ โอเค ใช่แล้วโอเค
โอเคนั่นแหละมีแค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย